สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องสำคัญในอุตสาหกรรมยากันต่อนะคะ ครั้งก่อนเราคุยเรื่องแผนเอกสารสำหรับ Cleaning Validation ไปแล้ว วันนี้เราจะมาลงส่วนที่เอ่อเหมือนเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือ เกณฑ์การยอมรับว่าต้องสะอาดแค่ไหน กับวิธีการสุ่มตัวอย่างที่จะมาพิสูจน์ว่าเอ่อการทำความสะอาดของเราเนี่ยได้ผลจริงไหม เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ
ใช่ครับ การกำหนดเกณฑ์ที่มันสมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็การเลือกวิธีเก็บตัวอย่างที่เป็นตัวแทนที่ดี อันนี้แหละครับคือสิ่งที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กระบวนการของเราเลย มาดูกันครับว่ามีหลักการอะไรบ้าง
งั้นเราเริ่มที่เกณฑ์การยอมรับก่อนเลยนะคะ เห็นว่ามีหลายแนวทางมากเลย เราจะเลือกใช้ยังไงดีคะ
ครับ หลักการก็คือ เกณฑ์พวกนี้ต้องอิงหลักวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติได้จริง ตรวจสอบได้ และที่สำคัญมากๆเลยคือ เรามักจะคำนวณจากหลายๆ แนวทาง แล้วก็เอ่อเลือกใช้เกณฑ์ที่เข้มงวดที่สุดครับ จากทุกแนวทางที่เราพิจารณา
เข้มงวดที่สุดเสมอเพื่อความปลอดภัยสูงสุด
ถูกต้องครับ
แล้วมีแนวทางไหนบ้างคะที่เราใช้กันหลักๆเลย
Base ที่เราเรียกว่าค่า พี ดี อี หรือ เอ ดี อี นะครับ อันนี้คำนวณจากข้อมูลพิษวิทยาเลยว่าสารตกค้างจากผลิตภัณฑ์เดิมเนี่ยจะปลอดภัยกับผู้ป่วยในผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปแค่ไหน ถือเป็นแนวทางที่เน้นความปลอดภัยสูงสุด แล้วก็เอ่อเป็นที่แนะนำมากที่สุดในปัจจุบันครับ
อ๋อ พี ดี อี นี่คือ Permitted Daily Exposure ใช่ไหมคะ ปริมาณที่รับได้ต่อวัน
ใช่ครับผม แล้วก็จะมีเกณฑ์ที่ใช้กันมานานคือเกณฑ์ สิบ พี พี เอ็ม อันนี้กำหนดง่ายๆว่าสารตกค้างต้องไม่เกิน สิบ ส่วนในล้านส่วนของน้ำหนักผลิตภัณฑ์ถัดไป คือมันเข้าใจง่ายแต่ว่าบางทีอาจจะไม่เหมาะกับยาทุกประเภท โดยเฉพาะยาที่เอ่อมีความแรงสูงๆ หรือใช้ในโดสน้อยๆ
อ๋อ เข้าใจค่ะ แปลว่าถึง สิบ พี พี เอ็ม จะดูจำง่าย แต่ถ้าตัวยานั้นแบบว่ามีฤทธิ์แรงมาก หรือเป็นยาที่ผู้ป่วยได้รับน้อยๆ เนี่ย เกณฑ์ พี ดี อี ที่อิงข้อมูลสุขภาพจริงๆ อาจจะให้ค่าที่เข้มงวดกว่ามากๆเลย เราก็ต้องยึดตาม พี ดี อี เป็นหลัก
ถูกต้องครับ ปัจจุบันนี่แนวทางสากลเขาเน้นไปที่ พี ดี เอ อี ที มากขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนเกณฑ์อื่น ๆ อย่าง สิบ พี พี เอ็ม หรือเกณฑ์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของขนาดการใช้ยาเนี่ย อาจจะใช้เป็นตัวเสริม หรือในกรณีที่เอ่อเราอาจจะยังไม่มีข้อมูลพิษวิทยาเพียงพอสำหรับคำนวณ พี ดี เอ อี
ค่ะ แล้วมีเกณฑ์อื่นๆ อีกไหมคะ
มีครับ อีกอันที่สำคัญไม่แพ้กันคือเกณฑ์การมองเห็นหรือ visually clean อันนี้เหมือนเป็นด่านแรกเลยครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าในสภาวะแสงที่กำหนด แล้วยังเห็นคราบสกปรกอยู่ อันนี้คือถือว่าไม่ผ่านทันทีเลย
แม้จะดูง่ายๆ แต่ก็เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเกณฑ์จุลินทรีย์ อันนี้จำเป็นมาก ๆ โดยเฉพาะกับพวกยาปราศจากเชื้อ ยาชีววัตถุหรือยาน้ำต่างๆ ต้องควบคุมทั้งจำนวนจุลินทรีย์ เชื้อก่อโรค หรือแม้แต่พวกเอนโดท็อกซินตามข้อกำหนดในเภสัชตำรับเลยครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือ
เกณฑ์สารทำความสะอาดตกค้างครับ อันนี้น้ำยาที่เราใช้ล้างเองนี่แหละ ก็ต้องควบคุมเหมือนกัน คือต้องมั่นใจว่ามันไม่ตกค้างจนเป็นพิษ หรือไปกระทบกับคุณภาพยาตัวต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะตั้งเกณฑ์ให้ต่ำมากๆ หรือแบบว่าตรวจไม่พบด้วยวิธีวิเคราะห์ที่เหมาะสม หรือบางทีก็ใช้การวัดค่า ที โอ ซี Total Organic Carbon เป็นตัวชี้วัดความสะอาดโดยรวมครับ
โห มีหลายเกณฑ์ที่ต้องพิจารณาจริง ๆ ค่ะ แล้วค่าสำคัญที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่าง MACO หรือ Maximum Allowable Carryover เนี่ย มันเกี่ยวข้องกันยังไงกับเกณฑ์พวกนี้คะ
MACO เนี่ยนะครับ มันคือผลลัพธ์จากการคำนวณโดยใช้เกณฑ์ต่างๆ ที่เราคุยกันมานี่แหละครับ คือเราจะคำนวณ MACO จากหลาย ๆ ทางเลย ทั้งจาก พี ดี อี จาก สิบ พี พี เอ็ม จากเกณฑ์ขนาดการใช้ยา แล้วเราก็จะเลือกเอาค่า MACO ที่น้อยที่สุด หรือก็คือเข้มงวดที่สุดมาใช้งานจริง เปรียบเทียบง่าย ๆ นะครับ MACO ก็เหมือนเป็นงบประมาณสารตกค้างทั้งหมดที่เรายอมให้มีปนเปื้อนไปในผลิตภัณฑ์ตัวถัดไปได้
อ๋อ เหมือนเป็นงบรวมทั้งหมดที่เรามี
ใช่ครับ จากนั้นเราก็เอางบ MACO ก้อนนี้แหละ ไปคำนวณต่อให้เป็นขีดจำกัดที่เราจะใช้วัดจริง ๆ บนพื้นผิวอุปกรณ์หรือในน้ำล้าง ก็คือคำนวณเป็นขีดจำกัดต่อหน่วยพื้นที่ผิว หรือ SAL เหมือนเราแบ่งงบตามตารางเซนติเมตรบนพื้นผิว กับอีกอันคือ ขีดจำกัดในน้ำล้าง หรือ แอล อาร์ เอส อันนี้คือคิดว่าถ้างบ MACO ทั้งหมดเนี่ยมันละลายอยู่ในน้ำล้างสุดท้าย มันจะมีความเข้มข้นเท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจภาพชัดเจนเลยค่ะ พอเรามีเป้าหมายหรือเกณฑ์ที่ชัดเจนจาก MACO SAL LRS แล้วเนี่ยขั้นต่อไปก็คือการพิสูจน์ว่าเราทำได้จริง ๆ ด้วยการสุ่มตัวอย่างใช่ไหมคะ มีวิธีไหนบ้างคะในการเก็บตัวอย่าง
ครับ วิธีหลักๆ เลยมีอยู่ สอง วิธีครับ วิธีแรกคือ การสุ่มตัวอย่างโดยตรงหรือ swab sampling อันนี้ก็คือใช้ก้านสำลีหรือ swab เนี่ยนะครับ เช็ดบนพื้นผิวอุปกรณ์ในบริเวณที่เรากำหนดไว้โดยตรงเลย มันจะเหมาะกับการวัดณจุดเฉพาะหรือจุดที่เราสงสัยว่า เออ มันน่าจะทำความสะอาดยากเป็นพิเศษ
ให้ผลตรงจุดนั้นเลย
ใช่ครับ แต่ก็มีความท้าทายเหมือนกันนะครับ คือเรื่องความแปรปรวนของเทคนิคการเช็ด อาจจะต้องมีการควบคุมฝึกอบรมคนเก็บตัวอย่างให้ดี
อืม ค่ะ แล้วอีกวิธีล่ะคะ
อีกวิธีคือการสุ่มตัวอย่างโดยอ้อมหรือ rinse sampling ครับ อันนี้คือเราจะเก็บตัวอย่างจากน้ำล้างครั้งสุดท้าย หรือตัวทำละลายที่ใช้ล้างรอบสุดท้าย วิธีนี้มันก็จะง่ายสะดวกกว่า แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ผิวได้กว้างกว่า โดยเฉพาะกับพวกระบบท่อหรือถังที่เป็นระบบปิด ที่เราเข้าไปเช็ดโดยตรงไม่ได้
ฟังดูสะดวกดีนะคะ
ครับ แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน คือสารตกค้างมันอาจจะเจือจางมากๆ ในน้ำล้างปริมาณเยอะๆ หรือบางทีสารบางตัวมันอาจจะละลายในน้ำล้างได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็อาจจะทำให้เราวัดค่าได้ต่ำกว่าความเป็นจริงได้เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือมีทั้งข้อดีข้อควรระวังทั้งสองวิธีเลยนะคะ ทั้ง swab ที่แม่นยำเฉพาะจุด แต่ต้องคุมเทคนิคดีๆ กับ rinse ที่สะดวกครอบคลุมพื้นที่ใหญ่ แต่ก็อาจจะเจือจางไป แล้วการเลือกจุดที่จะสุ่มตัวอย่างนี่ล่ะคะสำคัญแค่ไหน สุ่มตรงไหนก็ได้หรือเปล่าคะ
เรียกว่าทำความสะอาดยากที่สุด หรือ hard to clean locations ครับ เช่น พวกตามข้องอ วาล์วซอกมุม หรือบริเวณที่หัวฉีดล้างแบบ ซี ไอ พี อาจจะเข้าไม่ถึงดี
ทำไมต้องเน้นจุดพวกนั้นคะ
เพราะว่ามันมีแนวคิดที่ว่าถ้าจุดที่ทำความสะอาดยากที่สุดเหล่านี้มันสะอาดแล้วเนี่ย จุดอื่น ๆ ที่ทำความสะอาดง่ายกว่าก็น่าจะสะอาดแน่นอนครับ เป็นเหมือน worst case scenario และเราก็ควรจะต้องจัดทำแผนผังจุดสุ่มตัวอย่าง หรือ sampling location map ที่ชัดเจนด้วยนะครับ เพื่อให้เราสามารถกลับไปเก็บซ้ำที่จุดเดิมได้ และก็ทำให้ผลมันน่าเชื่อถือมีความสม่ำเสมอ
ละเอียดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงว่า swab ต้องระวังเรื่องเทคนิค แล้วก็มีคำว่า recovery study ด้วย อันนี้คืออะไรเหรอคะ ฟังดูสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ สำคัญมาก ๆ เลยครับ Recovery Study เนี่ย มันคือการทดสอบเพื่อดูประสิทธิภาพของวิธีการสุ่มตัวอย่างของเรา โดยเฉพาะกับวิธี swab นะครับ รวมถึงวิธีวิเคราะห์ด้วย ว่ามันสามารถเก็บเอาสารที่เราต้องการวัดเนี่ย กลับคืนมาได้กี่เปอร์เซ็นต์
ทดสอบประสิทธิภาพการเก็บ
ใช่ครับ เราจะทดลองป้ายสารมาตรฐานที่เรารู้ปริมาณแน่นอน ลงบนพื้นผิวจำลองที่มีลักษณะคล้ายกับพื้นผิวอุปกรณ์จริงของเรา แล้วก็ใช้เทคนิคการ swab แบบเดียวกับที่เราจะใช้จริงเลย แล้วก็ส่งไปวิเคราะห์ เพื่อดูว่าเราเก็บกลับมาได้เท่าไหร่ เช่น สมมุติเรารู้ว่าเราป้ายสารไป สิบ ไมโครกรัม แต่พอเรา swab ว่าเอาไปวิเคราะห์เนี่ย เราวัดกลับมาได้แค่ แปด ไมโครกรัม แบบนี้ค่า recovery ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ แล้วค่า recovery แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้เอาไปทำอะไรต่อคะ
เราก็จะเอาค่า recovery factor นี่แหละครับ ไปใช้ปรับแก้ผลวิเคราะห์ที่เราได้จากตัวอย่างจริงที่เก็บจากอุปกรณ์ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ ถ้าเราเก็บจากอุปกรณ์จริงแล้ววัดได้ แปด ไมโครกรัม แต่เรารู้ว่าวิธีเราเก็บได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องคำนวณกลับไปว่าจริง ๆ แล้วมันน่าจะมีสารตกค้างอยู่ประมาณ สิบ ไมโครกรัม แปดคูณศูนย์จุดแปด เพื่อให้ค่าที่เรารายงานมันใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด ป้องกันไม่ให้เราประเมินว่ามันสะอาดทั้งที่จริง ๆ อาจจะไม่สะอาดเพราะว่าวิธีเก็บตัวอย่างของเรา มันเก็บสารมาได้ไม่หมดนะครับ
กระจ่างเลยค่ะสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ recovery study นี่คือต้องทำก่อนที่จะเอาวิธี swab ไปใช้จริงเสมอ
ใช่ครับ เป็นขั้นตอนที่จำเป็นมากครับ
วันนี้เราได้ลงลึกกันตั้งแต่เรื่องการตั้งเกณฑ์การยอมรับที่ต้องดูหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เลือกอันที่เข้มงวดสุด โดยเฉพาะที่อิงตามข้อมูลสุขภาพหรือ พี ดี อี การคำนวณ MACO แล้วแปลงไปเป็น SAL กับ LRS ไปจนถึงวิธีการเก็บตัวอย่างทั้ง swab และ rinse ที่ต้องเลือกให้เหมาะกับสถานการณ์ แล้วต้องระบุจุดที่ทำความสะอาดยากให้ชัดเจน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทำ recovery study เพื่อให้มั่นใจในความถูกต้องของผลการเก็บตัวอย่างจริง ๆ ค่ะ
ครับ การเข้าใจและก็ประยุกต์ใช้หลักการเหล่านี้อย่างถูกต้องครบถ้วนเนี่ย มันจะทำให้ผลการ cleaning validation ของเรามีความน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งก็สำคัญมากต่อคุณภาพยาและความปลอดภัยของผู้ป่วย ในครั้งหน้าเราจะมาคุยกันต่อในขั้นตอนถัดไปก็คือเรื่องของการนำตัวอย่างที่เก็บได้เหล่านี้ ไปวิเคราะห์ด้วยวิธีที่เหมาะสม แล้วก็การประเมินผลสรุปสุดท้าย ว่ากระบวนการทำความสะอาดของเรานั้น ผ่านเกณฑ์ที่ตั้งไว้หรือไม่ครับ
น่าติดตามมากเลยค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ ก่อนจะจากกันไปมีประเด็นที่น่าสนใจให้ลองคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือจากเกณฑ์และเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย ปัจจัยอื่น ๆ อย่างเช่น วัฒนธรรมองค์กรที่เกี่ยวกับความสะอาดและคุณภาพ หรือแม้แต่เรื่องทัศนคติความใส่ใจของบุคลากรเองเนี่ย มันมีผลต่อประสิทธิภาพที่แท้จริงของการทำความสะอาดที่เราพยายามตรวจสอบรับรองนี้มากน้อยแค่ไหน ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ